เดี๋ยวนะลด 80% โอ้780
ใช่ค่ะ
บาทนะคะ ได้ทั้งกรอบทั้งเลนส์นะคะพราด้าราคาหลักพัน
ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์เนมนี่ลด 20 ถึง 40%
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะแวะมาที่ร้านนะคะผ่านมาทางนี้พอดีนะคะแต่วันนี้แอดมินไม่ได้มาทำแว่นนะคะเพราะว่าทำไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะใช้ดีมากเลยค่ะวันนี้แอดมินจะมารับบริการหลังการขายค่ะเพราะว่าที่ร้านอ่ะเขามีบริการหลังการขายตลอดอายุใช้งานของแว่นเลยค่ะโดยที่เขาบอกว่านะคะเราเนี่ยสามารถนำแว่นมารับการล้างทำความสะอาดได้ตลอดเวลาค่ะแอดมินลองล้างที่บ้านแล้วนะคะก็ไม่สะอาดเท่าไหร่มาล้างที่ร้านดีกว่าค่ะเขามีเครื่องอัลตราโซนิกนะคะสามารถซอกซอนเข้าไปทุกมุมนะคะและที่สำคัญฆ่าเชื้อโรคให้ด้วยค่ะและวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะนอกจากทำความสะอาดแล้วนะคะที่ร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นปรับเปลี่ยนทรงนะคะน็อตหลุดน็อตคลายหรือว่าแป้นรองแว่นมีปัญหานะคะก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะวันนี้เนี่ยแอดมินเนี่ยก็จะนำแว่นมาเปลี่ยนแป้นรองแว่นด้วยค่ะเพราะว่าอาจจะเปิดเครื่องสำอางของแอดมินเยอะไปแล้วนิดนึงนะคะวันนี้ค่ะก็มารับบริการหลังการขายกันเพราะว่าที่นี่ดูแลตลอดอายุการใช้งานและที่สำคัญฟรีด้วยค่ะตามแอดมินมาเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ผ่านมาทางนี้พอดีเลยค่ะว่าจะฝากทำความสะอาดหน่อยค่ะแล้วก็ตัวแป้นรองแว่นนะคะมันเปิดเครื่องสำอางไปนิดนึงนะคะไม่ทราบว่าดูแลได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะลูกค้ารอประมาณ10 นาทีนะคะ
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะช่วงนี้ค่ะรู้สึกล้าสายตามากเลยค่ะนอนดึกไปนิดนึงอะค่ะไม่รู้ค่าสายตาเปลี่ยนไหมไม่ทราบว่าที่นี่มีบริการดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวเราลองตรวจวัดสายตากันใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าที่นี่มีบริการหลังการขายนะคะสามารถเข้ามา recheck ค่าสายตาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ฟรีด้วยใช่ไหมคะงั้นไปเลยค่ะขอเช็คเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ เลยค่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ค่ะ
ก็ในวันนี้นะคะจาก การตรวจเช็คค่าสายตาด้วยระบบดิจิตอลนะคะ ค่าสายตาของลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่าสายตาเหมือนเดิมนะคะ
ดีใจจังเลย
ค่ะแต่
ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้าน Bunny eyewear นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าที่ร้านมีแบบใหม่เพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะกรอบแว่นนะคะ Luxury Brand นะคะของร้าน Bunny eyewear เข้าเพิ่มนะคะ มีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดนะคะลด 20-40% เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแว่นกันแดดตัวนี้กันเลยนะคะ
20-40% ได้ค่ะ
ตัวนี้ก็เก๋มากๆเลยค่ะ ก้านขาเขาก็จะมีเอกลักษณ์ Christian Dior แบบนี้เลยค่ะ
สวยมากเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยตรงก้านขานะคะมีคำว่า Christian Dior ด้วยนะคะ แว่นสวยๆหรูหราแบบนี้ไม่ต้องเข้ากรุงเทพแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปช็อปเลยค่ะ เราลด 20-40% เลยค่ะ
แบบนี้นะคะสวยๆนะคะ Christian Dior นะคะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าใส่แล้วจะเซเลบขนาดไหนนะคะ เป็นไงคะ
เก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะคุณพี่ หาได้แล้วที่ร้าน
ค่ะ
Bunny eyewear เลยค่ะ
สวยเซเลบหาได้ที่แปดริ้วต้อง Bunny eyewear เท่านั้นนะคะอย่าลืมแวะมาที่นี่ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็ไปชมกุชชี่กันเลยค่ะ
กุชชี่ค่ะ
กุชชี่ก็ลด 20-40% เหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วอย่างตัวนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นแว่นกันแดดเนาะ
เป็นแว่นกันแดดค่ะตัวนี้ก็ลดเพิ่มเหลือที่หมื่นต้นๆเหมือนกันค่ะได้กุชชี่ไปเลย
ถ้าพี่สนใจตัวนี้นะคะ ค่ะ ได้กุชชี่ไปเลยในราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะแว่นกันแดดกุชชี่หมื่นต้นๆหาได้ในแปดริ้วนะคะแวะมาได้เลยค่ะสวยไหมเอ่ย
สวยค่ะ
<laughs> สวยแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์ของ Versace นะคะ Versace ก็มีแว่นกันแดดแล้วก็แว่นสายตาค่ะ
เวอร์ซาเช่ โอ้สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็ Burberry นะคะ
เบอร์เบอรี่ก็มาจ้า
ต่อไปก็จะเป็น Prada นะคะ Prada ทรงนี้ก็นะคะก็จะเป็นทรงขายดีของร้านเลยค่ะลดแล้วนะคะราคาไม่ถึงหมื่นราคาหลักพันแค่นั้นเองค่ะ
เดี๋ยวนะ Prada ราคาหลักพัน
ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ Prada หลักพันหาได้ที่ Bunny eyewear นะคะตัวไหนขายดีสุดคะตัวไหนลดเยอะ
เป็นตัวนี้นะคะทรงนี้ก็จะเป็นทรงขายดีเลยค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะสี pink gold ค่ะ
ทรงเหลี่ยมสี pink gold ขายดีสุดตอนนี้
ใช่ค่ะ
ราคาแค่หลักพันเท่านั้น
ใช่ค่ะไม่ถึงหมื่นค่ะ
ไม่ถึงหมื่นได้ Prada ไปใส่นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าใส่แล้วสวยขนาดไหนค่ะเป็นไงบ้างคะ
สวยค่ะใส่แล้วเด็กลงเลย
ใส่แล้วเด็กลงเดี๋ยวแอดมินรีบซื้อเลยค่ะซื้อตอนนี้เลยค่ะใส่แล้วสวยเด็กลงค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์ของ Dolce & Gabbana ค่ะ
นี่ก็สวยนะคะเนี่ย
แล้วก็ยังมีของ Valentino ด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็คือที่เป็นแบรนด์เนมนี่ลด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
20-40% ค่ะอย่าลืมแวะมานะคะแว่นสายตาแบรนด์เนมนะคะแวะมาดูได้ลด 20-40% ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีกรอบแว่นโบรอนนะคะลด 50% ค่ะ
โบลอนนะคะลด
50%
50% จ้า คนที่ชอบแว่นนะคะน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะแว่นโบลอนก็กำลังมานะคะทรงก็จะวัยรุ่นนิดนึงนะคะลด 50% ค่ะแวะมาชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ และมุมนี้นะคะก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลด 80% นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 780 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะลด 80%
ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้ลูกค้าก็จะได้ทั้งกรอบและเลนส์ในราคา 780 บาท
โอ้โห 780 บาทนะคะ ได้ทั้งกรอบทั้งเลนส์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็บอกว่าสายตาที่นี่นะคะ แล้วก็ กรอบและเลนส์ลด 80% เหลือเพียง
780
780 บาทนะคะ ใครกำลังมองหาแว่นอยู่นะคะ แวะมาที่นี่เลยค่ะ เอ๊ะมีทั้งแว่นสายตาและแว่น
แล้วก็แว่นกันแดดค่ะก็เริ่มต้นที่
กันแดด
780 บาทเหมือนกันค่ะ
ทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งแว่นสายตานะคะ แว่นกันแดดนะคะ ในราคา 780 บาทค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะไปชมของ Ray-Ban ค่ะ ที่คุณผู้ชายส่วนใหญ่เลือกใช้นะคะ
อันนี้ Ray-Ban นะจ๊ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีของ Oakley ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คุณผู้ชายชอบใส่กันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีลดราคาโปรโมชั่นด้วยไหมคะ
ก็ลด 20-40% เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ลดเช่นกันนะคะ ทั้ง Oakley ทั้ง Ray-Ban นะคะ 20-40% ค่ะ
ลูกค้าดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
โอ้มีบริการน้ำด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นชา mix berry จากทางร้านค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นแล้วก็บำรุงสายตาด้วยค่ะ
โอ้โหดื่มแล้วบำรุงสายตานะคะ อันนี้ต้องรีบดื่มแล้วค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็แว่นของคุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้เร็วมากเลยค่ะ ไม่ถึง10 นาทีแว่นก็มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยตอนนี้นะคะ แว่นสวยใสสะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ รอแป๊บเดียวนะคะ เดินชมแว่นเพลินๆ แว่นที่เราเข้ามารับบริการหลังการขายก็กลับมาแล้วที่สำคัญฟรีด้วยใช่ไหมคะ ฟรีนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ใครมาทำแว่นที่นี่แล้วมารับบริการหลังการขายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้างทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนน็อตนะคะ เปลี่ยนอะไหล่นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแป้นรองแว่นนะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ฟรีตลอดอายุการใช้งานค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรอยากจะฝากบอกกับทางลูกเพจของเราบ้างคะ
ก็โปรโมชั่นที่ร้านนะคะลด 20 นะคะถึง 80% นะคะ ราคากรอบพร้อมเลนส์นะคะ เริ่มต้นที่ 780 บาทนะคะ แล้วก็ยังมี Luxury Brand นะคะลด 20-40% เลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงช็อปแล้วนะคะ หาได้ที่ร้าน Bunny Eyewear เลยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดซื้อแล้วมีของแถมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ยังมีของแถมพิเศษนะคะ มอบให้นะคะ เป็นถุงผ้านะคะ แล้วก็ร่มนะคะ หลากสีสันแบบนี้เลยค่ะ
มีทั้งถุงผ้าร่มนะคะ สีก็เลือกได้ใช่ไหมคะ อยากได้สีไหนก็มาเลือกกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากเพจโปรแปดริ้วนะคะ ทางร้านมีของขวัญพิเศษมอบให้นะคะ เป็นเครื่องล้างแว่นนะคะ เอาไปใช้ได้ที่บ้านในราคาสุดพิเศษ 290 บาท ให้ไปฟรีๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินนะคะ และอย่าลืมนะคะ หาแว่นสวยๆ แว่นมีสไตล์นะคะ ต้องมาที่ร้าน Bunny Eyewear ค่ะ สวัสดีค่ะ